สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับ map Jailbreak นะ แต่เราจะไม่ได้จับโจรหรือเป็นตำรวจนะครับ ไม่ได้แหกคุกด้วย เพราะ part นี้เราจะมารีวิวรถบูรี่รถที่โคตรแรงนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งนะ เป็นรถที่เร็วและแรงที่สุดในเกมนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือออกตัวช้านิดนึง กับอาจจะทรงตัวยากหน่อยเพราะว่ามันเร็วเกินไปนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอกลักษณ์ของรถคันนี้คือมันจะกลมครับ แล้วก็กระจกมันจะไม่ใสนะครับ มันจะทึบเลยอะโอเคไหมหลาน โอเค ตอนนี้ เราจะมา test ความเร็วนะครับ test ความเร็วไหมหลาน
อ่ะผมเป็นกรรมการไง อ่ะก็ test ความเร็ว
แข่งกับใคร
อ่ะก็แข่งกับคนเดียวไง เพราะว่าอาจจะ test ความเร็วไง
โอเค รอก่อน ไม่ มันไม่มีคนแข่งเลยว่ะ ต้องรอครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามามา ผมโหลดต่ำนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่ามันแข่ง drag ครับ ตัวสปริงอยู่ไหนวะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วไอไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
มา เอาแล้วครับ เตรียมตัวครับ ไปครับ ดูความเร็วนะว่าจะเร็วสุดหรือเปล่า ตัวนี้ทางตรงครับ คัน เอ้ย อันนั้นรถอะไรอ่ะหลาน รถอะไรอ่ะ คันนั้นอ่ะ
อืมปกติ ปกติ มันตามไม่ทันอะ
สองร้อย สามร้อยครับ สามร้อย ช้ากว่าว่ะ สามร้อย ต้องทำยังไงให้ขึ้นสี่ร้อยวะ รถคันเนี้ย ฮะ หลาน
ฮะ
ต้องทำไงให้ขึ้นสี่ร้อยวะ
ผมจะไปรู้เลย
เอ้า
ไปงานดอกไม้ไหม
ไม่
ทำไม
ขึ้นยังไงให้ขึ้นสี่ร้อยก่อน
มันไม่ไปงานนะ
เดี๋ยวไปเทสใหม่ครับ
บอก หน้าให้
อาจจะต้องใช้เอพ่นช่วยแรงต้นวะ ให้ให้ความเร็วขึ้นช่วงต้นครับ แล้วช่วงปลายมันจะไปเอง ใช่ปะ มันแม็กเท่าไหร่นะรถคันนี้หลาน หลาน
ฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แม็กเท่าไหร่นะ
ฮะ
แม็กเท่าไหร่นะ ความเร็ว
สี่ร้อยสิบสี่
มันสี่ถึงสี่ร้อยสี่สี่ได้เลยเหรอ
ใช่ อ่ะก็กดกดกดอันนี้ดิ
ไอพ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ กดไอพ่นเริ่มแล้วก็กดไอพ่นเลย
เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีใครมาแข่งว่ะ
เดี๋ยวผมแข่งให้
รอรอรอมีมีคนมา มีคนมา มีคนมา
เนี่ย ไป
อันนั้นรถอะไรอ่ะ
สีเขียวแล้ว
เอ้า อันนั้นไอซ์บอลครับ
เออ ไอบอล
ลองเร่งดูครับ สามร้อยโอ้โห เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เร็วเกิน ออกนอก map เฮ้ย มันเร่งขึ้นได้อีกอะทุกคน โอ้โห คือมันแรง
มาเดี๋ยวผมจะขับให้ดู
แล้วขึ้นไปยังไงก่อน
เดี๋ยว
ขึ้นไปยังไงก่อน
ต้องรีตัวครับพี่ นี่ไปกันท่านผู้ชม
รถ รถบูเล่นี่คือต้อง ต้องความเร็วสูงว่ะ
บูลลี่อะไรอาบูลลี่
ก็มันเขียนว่าบูเล่
แวนเอามาแปลไทยอ่ะ
รอคนแข่งเหรอ
สามสองหนึ่งไปครับ
ต้องไอพ่นเต็มว่ะ อ่าว่าน่าจะโหด สามร้อย โอ้โห โคตรแรง
โอ้ยสี่ร้อยเออ
สี่ร้อยแล้วครับ โอ้โห เร็วสุดในเกม
เอ้ยเดี๋ยวชน
มีรถคันอื่นทำได้ปะเนี่ย สี่ร้อยเนี่ย
ไม่ได้
คันอื่นทำไม่ได้เลยเหรอ สี่ร้อยเนี่ย
ใช่ ลองลองสูงสุดสามร้อยเก้าสิบสาม
หรอ
ใช่
รถอะไรอ่ะ
โคบิโด
อยากได้วะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถบูเล่โคตรแรในซีซั่นหนึ่งนะครับ เป็นรถ limited ซีซั่นหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
เป็นรถ limited ซีซั่นหนึ่งเหรอบูเล่
ใช่
โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเราได้รถอะไรมาใหม่ก็จะมารีวิวให้กันต่อนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยาก trade แล้วเจอบูเล่ก็เก็บไปนะครับ ถ้าใครมีไอพ่นนี้ยิ่งดีเลย เป็นรถคันเดียวนะครับ ที่แตะความเร็ว สี่ร้อย นะจ๊ะ ไป ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะจ๊ะ